มาดูเทปที่2นะครับผม คุณเนตร จังหวัด กาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็กนะครับเอามาดูการเปลี่ยนเกียร์นะครับการเข้าเกียร์พื้นฐานแรกๆของการฝึกนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องโยกให้ถูกนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆขึ้นรถปุ๊บก็จะไปอย่างเดียวเลยครับอย่าเพิ่งไปรีบขนาดนั้นนะครับ เอาข้างล่างนะครับข้างล่าง3อย่างนะครับเหยียบตามที่บอกนะครับเอาเบาะให้มันห่างกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวผมจะให้เขาเห็นกับเราไปด้วยนะครับโอเคเหยียบคลัตช์ครับ
อันนี้มันแตกสิ
ไม่เป็นไรให้รู้เฉยๆเอาขึ้นมาครับ เหยียบคลัตช์ เอาขึ้นมา โอเคเวลาเหยียบต้องใช้ปลายนะครับอย่าไปใช้กลางเท้านะครับปลายเท้าเท่านั้นจะได้ไม่เหนื่อยนะครับเหยียบปลายเท้าปุ๊บลงไปเหยียบคลัตช์ ค่อยๆปล่อยขึ้นมา เหยียบเบรก อันนี้เป็นการซ้อมเฉยๆนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วมาดูเอ๊ะมันเหยียบทำไมนะครับก็อย่าไปคิดเยอะครับนี่เป็นพื้นฐานให้เขาเรียนรู้ว่ามันคืออะไรนะครับเหยียบคันเร่ง เอาพอประมาณวางไว้เฉยๆก็ได้ปล่อย เหยียบ ปล่อยเหยียบเบรก ฝึกให้มันถูกต้องนะครับคันเร่ง เบรก เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก คลัตช์ก็เหยียบลงไปนะครับขั้นตอนการหยุดรถ ปล่อยเบรก ยกคลัตช์เบาๆนี่คือขั้นตอนออกตัว หยุดรถเหยียบคลัตช์ให้สุด เหยียบเบรกเบาๆนี่คือการซ้อมนะครับเอาละปล่อยเท้าครับตอนนี้เป็นปกติ อย่าจะเก่งกับการ <laughs> อันนี้เกินไปนะครับ ปรับเบาะเป็นปกติ มาดูกันต่อไปเบรกมือครับลองเอาขึ้นเอาลงดูเบรกมือก่อน เบรกมืออยู่ตรงไหนเบรกมือ อยาก แค่กดเบรกมือก็เก่งแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เอาลงให้สุดครับ เวลาเราดึง